พอเริ่มถ่ายเซตแรกเราก็ขึ้นเครื่องออกกำลังกายเหมือนที่ได้คุยกันไว้แต่ช่างภาพแนะนำว่า
อืม
พี่ว่ามันน่าจะไปทางเซ็กซี่นะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ถ่ายไปปุ๊บเขาก็แบบยื่นมือค่ะ คือมือข้างขวาเขาถือกล้อง
อืม
มือซ้ายเขายื่นมือมาแหวกขาเรา
อืม
แล้วก็ดึงมาที่เป้า
อืม
แล้วก็แบบแหวกเป้า แล้วก็เอามือสัมผัสแบบอวัยวะเพศเขาบอกตำรวจว่า
อืม
เขาสร้างสถานการณ์ เพื่อให้เราอะรีแลกซ์ในการถ่ายภาพ ก่อนหน้านี้เรามีการคุยกันเรื่องถ่ายภาพ แต่เราต้องการถ่ายภาพเป็นแนวสปอร์ต ออกกำลังกายทั่วไปค่ะ
คือโปรโมตร้านของเรา
ใช่ค่ะ ก็คืออยากเราก็อยากได้ภาพเพื่อมาโปรโมทสตูดิโอเนาะ แล้วเขาก็มีการทักมาเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าอยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูป
อืม
แล้วก็
อืม
อ่าทีนี้วันนั้นเผอิญเราก็แค่ทักไปว่าอ่าวันนี้ว่างไหม
อืม
ถ่ายรูปกันเขาก็ตอบกลับมาว่าที่ไหนก็เลยบอกว่าที่บ้านค่ะ
ครับ อืม
ก็ยังไม่นัดเวลา เพราะกะว่าจะนัดเวลาช่วงเวลาอื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะเพิ่งทักไปเมื่อกี้
อืม
สรุปว่าประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีเขาก็บอกว่า คือเขาตอบเลยแหละว่ากำลังออกมา แล้วก็ถึงหน้าบ้านแล้วภายในไม่ถึงสิบห้านาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วจากนั้นก็โอเคเรายังแต่งตัวไม่เสร็จแล้วโอเคพี่เข้ามารอก่อนได้เลยค่ะเรารอที่สตูเพราะว่าสตูเราอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน
อืม
ก็ แล้วจากนั้นก็เราก็ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็มีการเซฟมีอะไร พอเริ่มถ่ายเซตแรกเราก็ขึ้นเครื่องออกกำลังกายเหมือนที่ได้คุยกันไว้แต่ช่างภาพแนะนำว่า
อืม
พี่ว่ามันน่าจะไปทางเซ็กซี่นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าหนูถ่ายทางนั้นสวยหนูก็เลยแบบหนูอยากได้ภาพในการโปรโมทสตูค่ะ
อืม
ไม่ต้องการแนวเซ็กซี่หนูก็พยายามถ่ายให้อยู่ในในตามที่คุยกันคือแนวสปอร์ต
อืม
จากนั้นก็เลยพี่เขาก็ยังบอกแนะนำเหมือนเดิมว่าพี่ว่าเราควรถ่ายแบบท่าที่มันเซ็กซี่กว่านี้ หรือแบบถ่ายเล่นกับเครื่องถ่าย close up ถ่ายแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็อ๋อเขาก็ถามว่าแล้วมีชุดแบบเซ็กซี่กว่านี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือชุดที่แบบ
อืม
พี่ว่านี้มันชุดมันมิดชิดเกินไปเพราะเราใส่กางเกงเป็นขาสั้น แล้วก็แต่เป็นผ้ากระโปรงมัดข้างนอกแล้วก็เป็นเสื้อ
อืม
แต่ก็มีการแบบ เซฟบาร์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ พอที่ถ่ายเซตที่สองก็ขึ้นมาบนเครื่อง Cadillac ค่ะ เป็นเครื่องออกกำลังกายของพิลาทิสนี่แหละ ด้วยท่าเขาก็แนะนำว่าที่ว่าทำแบบนี้เอาขามาวางตรงนี้ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับท่าที่เราออกกำลังกายแหละ เพราะมันจะเป็นการเหมือนถูกยืดตัว
อืม
ขาเราอยู่ไปอีกมุมหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนเตียงออกกำลังกายอะค่ะ ขาอยู่ที่ปลายเตียง ตัวอยู่ประมาณกลางเตียง แล้วก็แขนวางตั้ง เหมือนแบบ แล้วขาก็พาดขึ้นไปเขาก็ถ่ายไปปุ๊บเขาก็แบบยื่นมือค่ะคือมือข้างขวาเขาถือกล้อง
อืม
มือซ้ายเขายื่นมือมาแหวกขาเรา
อืม
แล้วก็ดึงมาที่เป้า
อืม
แล้วก็แบบแหวก เป้าแล้วก็เอามือสัมผัสแบบอวัยวะเพศ
อืม
เราก็แต่แขนเราอยู่อย่างนี้ขออนุญาตนะคะขาเรายื่นอยู่ฝั่งนู้น
อืม
เราก็เอามือมามาจับที่มือเขาแล้วก็ให้เขาปล่อยมือออก ด้วยความกลัวหลายๆอย่าง เราก็เลย ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้บอกแม้กระทั่งกับสามีหรือคนที่บ้าน จนคืนนั้นประมาณตีสามเราก็เลยบอกคนที่บ้านก็คือบอกสามีสามีก็โอเค พอหลังไปแจ้งความใช่ไหมคะทีนี้ เราก็ มีพี่ๆเขาบอกว่ามัน เขาจะไม่มีทางยอมรับ
อืม
เพราะว่าเขาก็บอกแฟนเขาว่าเขาไม่ได้ทำ
อืม
หรือเขาแชทมาว่า ใช่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำไมทำกับพี่แบบนี้สุดท้ายหนูก็เลยส่งบันทึกข้อความไปว่า เนี่ยขออนุญาตคุยกันที่โรงพักนะคะที่บ้านไม่ยอม
อืม
ก็พอวันที่ไปคุยที่โรงพักเราก็รู้สึกแต่เขาบอกว่าเขาลบรูปออกหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้ายังมีรูปอยู่ในรูปนั้นนะคะเราก็ห่วงตัวเองอยู่แต่ในรูปนั้นก็จะมีหลักฐานว่าเขาได้เอามือมาจับอวัยวะสงวนของเราจริงๆมันชัดมากมือเขาแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงลบหรือตอนที่เขาแอบไป
อืม
snap ตามถ่ายตามในห้องก็จะมีได้ว่าเราเล่าจริงๆตามสถานการณ์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าเขาบอกตำรวจว่า เขาสร้างสถานการณ์ เพื่อให้เราอะรีแลกซ์ในการถ่ายภาพ